สวัสดีค่ะ มุกสตูลรีวิวนะคะ วันนี้ก็พามาชมคอกวัวนะคะ อันนี้เป็นคอกของไอ้โนดเนาะ ไอ้โนดก็คือเป็นวัวของพี่บ่าวพี่สองเนาะ แต่ตอนนี้แกไม่อยู่แล้วเนาะ ก็นี่ก็คือเป็นที่พักหญ้าเนาะ ตัวไอ้นู่นเป็นคอกม่องเม้งหรือว่าสามตีทรัพย์ทวีนะคะ อันนี้มีมุ้งมีอะไรให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเถ้าแก่ก็คือสนับสนุนด้วย แล้วก็รวมทั้งแม่สองด้วยเนาะ ซึ่งเป็นควาญเนาะ เป็นคุณพ่อสมนึกและคุณแม่วันเพ็ญเนาะ อันนี้ก็คือดูแลอย่างดีเลยเนาะ มุกไม่อ่านเข้าไปถ่ายในคอกนะ แต่เดี๋ยวน้องอีชนเนาะ ก็ถ่ายข้างนอกเนาะ อันนี้นะคะเป็นบ้านอยู่กรุมานะคะ อยู่กรุมา ใครที่ว่า คือเอาจริงๆ นะ ถ้าว่าใครถามว่าน้านึก น้าเพ็ญ หรือว่าพี่สอง เขารู้จักหมดเลยนะคะ เขารู้จักหมดเลยนะ แต่บอกว่าคนที่ว่าเลี้ยงวัวชนนั้น ที่ว่าชื่อสอง หรือว่าชื่อสมนึกกัน ลองแล คือคนรู้จักหมดเลย แกเป็นคนดังเหมือนกันนะ ถ้าแหลงถึงคนรู้จักมาก นับถือมากนะ นะคะ แกเป็นคนเสียงดัง น้านึกเสียงดังอันนั้นแหละค่ะ คนนั้นแหละ คือเขารู้จัก แต่ว่าคนที่ว่าถามมาเนาะ แต่คนที่ว่าถามว่าบ้านอยู่ไหน คืออยู่กรุมานะคะ อยู่แถวซอย 10 กรุมานี่แหละนะคะ นี่เลยนะคะ มาชมนะคะ คนแรกก็เลี้ยงเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือห้าตัวเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือแยกย้ายกันไปหมดแล้ว เหลืออยู่สองตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่พักหญ้า ไอ้นู่นก็คือที่